ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม งานมั่นคง แต่ผลงานโดนมองข้าม จึงไม่ก้าวหน้า ผู้ใหญ่มักนำปัญหาหนักมาให้ อาจทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องดี เงินไม่อู้ฟู่ แต่มั่นคง ใช้จ่ายคล่องตัว มีโชคลาภเล็กน้อย ไม่ค่อยมีเงินเก็บ สุขภาพระวังโรคเก่ากำเริบค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีตัวเลือกเยอะ คบเป็นเพื่อนไว้ให้หมด สักพักจะมีคนหนึ่ง โดดเด่นขึ้นมาในหัวใจ แล้วค่อยเริ่มคุยพิเศษ มีเกณฑ์พัฒนา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ที่เคยอึดอัดกับรักในความลับ จะได้พูดคุยให้หายข้องใจ ยังคงไร้สถานะ แต่เข้าใจสถานการณ์ ก็ไปต่อได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ที่เคยหวาดระแวงกันแล้วไม่พูด แต่คอยแอบจับผิด จะได้เปิดใจคุยเคลียร์ ไม่คาใจ ไร้ความลับต่อกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ
ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งท่านที่ไม่ทราบลัคนาเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณอาจจะทราบแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นน่ะนะคะ มันจะดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดครบถ้วนนะ ก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทราบได้ทั้งลัคนาและราศี ตรงนี้คุณสามารถดูได้ทั้งสองคลิปประกอบกันเลยค่ะ ดูแล้วถ้าคำทำนายย้อนแย้ง อันนี้คงต้องแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าคุณจะตรงกับอันไหนมากที่สุดค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดสามารถเข้ามาถามกันได้ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเนี่ยมันออกแนวมีอยู่แต่เหมือนไม่มี หรือว่ามีแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มที่ นั่นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะได้ทำงาน การงานน่ะมั่นคง แต่ว่าไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นงานที่ไม่มีใครทำคุณก็ได้รับมา ไองานที่อยากทำก็ไม่ได้ทำนะ หรือก็อาจจะได้ทำงานที่ได้ ใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะมองเห็น ไม่ค่อยโดดเด่นถูกมองข้าม มันเป็นลักษณะนี้นะคะ คือไพ่ให้ห้าเหรียญเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่มี มันมีเหมือนกันอะ แต่ว่ามันได้ใช้ไม่เต็มที่หรือว่าเหมือนไม่ค่อยมีใครได้มองเห็นคุณค่าเท่าไหร่ ดังนั้นการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันยังเห็นความมั่นคงในหน้าที่การงาน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปดูในไพ่จบไพ่สรุปที่เกี่ยวกับชีวิตการงานเนี่ย คุณก็จะได้ไพ่ของการที่มันยังมีความมั่นคง มันยังมีงานให้ทำ เพียงแต่ว่ามันก็จะเบื่อหน่ายกับอุปสรรคปัญหาเดิมๆ เบื่อหน่ายกับจุดเดิมๆ คืออยากเปลี่ยนแปลง อยากที่จะมีความก้าวหน้า แต่ก็ยังไม่ได้ในช่วงนี้ ยังไม่ถึงเวลา ไม่มีใครสนับสนุนผลักดันเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เผชิญอยู่ในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเดิมๆ ข้อดีก็คือโอเคเราก็รู้แหละว่ามันเป็นปัญหาที่ควรจะต้องแก้อย่างไร แต่ข้อเสียคือมันจะน่าเบื่อหน่อย เพราะว่าเราก็รู้อีกนั่นแหละว่าปัญหาเหล่านี้เมื่อแก้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่ค่ะ ส่วนในเรื่องของคนรอบข้างเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่ก่อนเลย ผู้ใหญ่ก็หมายถึงเจ้านาย หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นนายตัวเองนะคะ คุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย หรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ผู้ใหญ่ก็คือลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้าง ค่อนข้างจะนำพาความตึงเครียดมาให้ นั่นแปลว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีงานมาให้ทำ แต่มักจะเป็นงานยาก มักจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ หรือบางทีก็ไม่ตรงกับความรู้ความสามารถ ถึงแม้จะตรงกับความรู้ความสามารถก็เป็นงานที่ยาก แล้วบางทีก็จุกจิกนะ คุยกับผู้ใหญ่ไม่ค่อยรู้เรื่อง นำความตึงเครียดมาสู่นะคะ มักที่จะสร้างปัญหาให้เราก่อเกิดความเครียดก็ได้นะ บางคนเนี่ยถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์เนี่ยเสียหายช่วงเวลานี้เนี่ยก็ต้องโดนผู้ใหญ่กลั่นแกล้งนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะโดนเป่าหูจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ เพราะว่าไพ่เพื่อนร่วมงานก็เสียนะคะ ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเพ่งเล็งนะ จับจ้องแต่แทนที่จะมาจับจ้องถึงผลงานของเราไม่กับจับจ้องวิธีปฏิบัติงานของเราไม่ทันรอดูผลงานเลยว่าโอเคเราอาจจะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างจากทิศทางที่ผู้ใหญ่เขามองไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบทสรุปแล้วเนี่ยเราอาจจะทำงานได้สำเร็จตรงตามเป้าหมายก็ได้ แต่เขาก็จะมาจับจ้องจับจ้องกับไอ้วิธีการทำของคุณเนี่ยมันทำให้การทำงานของคุณมีความตึงเครียดนะคะขยับตัวไปไหนก็ดูเหมือนว่าจะโดนเพ่งเล็งนะ ส่วนลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจุกจิกเรื่องเยอะเรื่องมาก แต่ก็ยังจะต้องรับงานเอาไว้นะ เหมือนประมาณว่าถ้าเรารู้ว่าเขาจะเรื่องมากก็ไม่รับหรอก แต่เผอิญว่าทีแรกก็ว่าคุยกันดีคุยกันรู้เรื่อง พอรับงานมาแล้วเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่าโอ้โหจุกจิกเหลือเกินนะคะ จากที่เคยตกลงกันไว้ก็จะมาเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นสร้างความตึงเครียดหน่อยค่ะ เพื่อนร่วมงานเกริ่นไปแล้วนะคะว่ามันอาจจะมีบางคนนะคะที่เขามาสร้างความร้าวรานให้กับคุณนะคะ คือก็จะมาในหลายรูปแบบตามลักษณะไพ่ใบเนี้ยไม่ว่าจะเป็น เขาอาจจะมาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณนะคะ ขัดแข้งขัดขาทำอะไรก็คอยขัดแย้งตลอดเวลาสร้างทำให้คุณหัวเสียหัวร้อน หรือเขาหัวเสียหัวร้อนแล้วเอามาลงที่คุณ แล้วก็คุณก็เสียหัวเสียหัวร้อนตามนะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือบางคนอาจจะได้เป็นศัตรูแฝงที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานนะ แฝงแฝงอยู่ไม่ได้กล้ามาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับคุณโดยตรง แต่บางทีก็ไปเป่าหูผู้ใหญ่ไป discredit คุณลับหลังคุณนะคะ ให้ผู้ใหญ่รับรู้นะ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีหุ้นส่วนก็มีเกณฑ์ที่ช่วงเวลานี้จะขัดคอกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ มีปัญหาทางด้านการงานอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมองวิธีการแก้ไขปัญหากันไปคนละทิศละทาง ทำให้มีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ยังดีที่ไพ่ในตำแหน่งลูกน้องดีนะคะ ได้ไพ่ของการริเริ่มใหม่ ได้ไพ่ของการมี passion ในการทำงาน ได้ไพ่ของการพยายามพัฒนาตัวเอง แต่ไพ่ลูกน้องเนี่ยเป็นไพ่เล็กไปหน่อยนะคะ ได้ไพ่เลขหนึ่ง นั่นแปลว่าคุณมีลูกน้องที่ดีนะ มี มี potential อ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเก่งนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมี มีศักยภาพที่เราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยทำงานได้เก่งขึ้นได้ในอนาคต แต่เวลานี้เนี่ยต้องฝึกงานเขาก่อน ต้องสอนงานเขาก่อน หรือว่าต้องให้โอกาสในการที่จะให้เขาได้เรียนรู้ได้พัฒนาตนเองก่อน ดังนั้นลูกน้องจะไม่ได้เก่งถึงขนาดเป็นมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้ แต่ข้อดีคือเขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เขาเชื่อฟัง เขาไม่ได้ดื้อดึงอะไรค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับ เงินเข้ามาอย่างมั่นคง ได้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคงอยู่แล้ว แต่ว่าไพ่มันเล็กไปหน่อย นั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณไม่ได้มีโอกาสนะคะในการที่จะเติบโตทางด้านการเงิน คือการเติบโตทางด้านการงานไม่มีมันก็พ่วงมาสู่เรื่องของการเงินด้วยนะคะ หรือว่าโอกาสที่คุณจะมองหางานเสริมอะไรที่จะทำให้ได้เงินเพิ่มช่วงเวลานี้เนี่ยก็ดูเหมือนมันตันๆนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่มีเงินเข้า มันมีเงินเข้านะ ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนของคุณก็ยังพอปกตินั่นแหละค่ะที่คุณได้มานะคะ แต่มันไม่ได้เพิ่มอะไร บางทีเราอยากจะหาเพิ่มเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ยังหาหาทิศทางที่จะสร้างรายได้เพิ่มยังไม่ได้นะคะ ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยนะคะ คุณมีลูกค้าแหละ คุณมีผู้ว่าจ้าง เพราะฉะนั้นเงินต้องเข้า เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นลูกค้ารายเล็กๆนะคะ ผู้ว่าจ้างรายย่อย ซึ่ง นำพาการเงินมาให้ให้คุณพออยู่ได้ แต่ว่าไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีลูกค้ารายใหญ่ ไม่ได้มีเงินก้อนโตที่จะมาให้คุณ ตอนนี้ก็จะเป็นงานเล็กๆไปก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า จริงๆก็ดูว่าใช้จ่ายคล่องตัวดีนะคะ การเงินเนี่ยเข้ามาอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่รายจ่ายที่มันเป็นปัญหาจุกจิกจุกจิกเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็ยังมีกินมีใช้ดีนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วก็เป็นไพ่ของการที่ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ จับจ่ายใช้สอยคล่องตัวมาก บางทีคล่องตัวเกินไปนะคะ ด้วยความที่ไพ่อัศวินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ ชอบกิจกรรม บางทีกิจกรรมบางอย่างหรือการงานสังคมบางอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เงิน เราก็พร้อมเปย์พร้อมจ่ายมันก็เลยอาจจะเป็นผลให้ไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่นะ ได้มาเท่าไหร่บางทีก็ใช้ออกไปหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปเกี่ยวกับเรื่องของสันทนาการ ใช้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำให้คุณอาจจะหายตึงเครียดก็ได้ เครียดจากหน้าที่การงานนะ ก็เลยมาใช้เงินซะหน่อยในวันหยุดวันพักผ่อนไหนๆก็หาเงินเสริมไม่ได้ก็ใช้เงินนั้นไปซะเลย อาจจะออกแนวแบบนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ดูว่าจะมีรายจ่ายอะไรที่ที่คุณจ่ายออกไปแล้วคุณรู้สึกหงุดหงิดอะเป็นรายจ่ายที่พร้อมจ่าย แต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยเรื่องการเงินไม่สวยเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะใช้จ่ายเกินตัวไปนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นดวงเดิมไม่ได้เสียอะไรมากมาย มันก็ออกแนวเข้ามาเท่าไหร่ก็ออกไปหมดนะคะ ไม่ได้กระทบเงินเก็บเดิม แต่ว่าเงินเก็บใหม่อาจจะยังไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ได้ไพ่เด็กนะ เด็กถือถ้วย ถ้วยเนี่ยมันก็แปลว่าชุ่มชื่นใจ แต่ว่าไพ่มันเล็ก เพราะว่าเป็นไพ่เด็ก ดังนั้นมีโชคลาภบ้างเล็กน้อยที่ทำให้คุณพอชุ่มชื่นหัวใจได้นิดหน่อยกรุบกริบนะคะ อาจจะมาจากบุตรบริวารก็ได้นะ ไพ่เด็กนะคะ หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้นะ โชคลาภจากสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นว่าอายุของสัตว์เลี้ยงนะคะ อาจเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่อะไรใหญ่โตนะ อย่าไปหวังใหญ่นะคะ หวังเล็กๆได้ค่ะ แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปตามที่เกริ่นไปทีแรกเลยนะคะว่ามันจะเจอแต่ปัญหาเดิมๆในช่วงเดือนนี้นะคะไม่ต้องตกอกตกใจกับปัญหาอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็วนกลับมาแล้วมันก็จะวนกลับมาในช่วงนี้แหละนะคะแล้วก็เป็นยังมีความมั่นคงอยู่ยังได้ไพ่ไม้เท้าอยู่ยังมีความมั่นคงในหน้าที่การงานยังดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แบบอู้ฟู่อะไรมากนักหนทางที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ยังมองไม่เห็นแถมต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคเก่ากำเริบด้วยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของปัญหาเก่าๆนะคะถ้าพูดถึงสุขภาพก็แปลว่าสุขภาพเก่าๆนั่นแหละที่เคยเป็นมานะคะถ้าเกิดว่าคุณเคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะที่เป็นโรคประจำของคุณนะช่วงเวลานี้ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะอาจจะกำเริบได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะไพ่ในแต่ละสถานะเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยดีนะคะนั่นแปลว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรในแต่ละสถานะเนี่ยมันจะมีทิศทางที่จะค่อยๆดีขึ้นแต่ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยมันหมายความว่าจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านการเผชิญกับปัญหาผ่านการคิดทบทวนกลั่นกรองนะหรือว่าพูดคุยอะไรบางอย่างก่อนนะคะแล้วถึงจะเริ่มเริ่มต้นค่อยๆดี เอาเรามาเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งของคนโสดสนิทเนี่ยได้ไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยแปลว่าเนื้อหอมเจ้าเสน่ห์มีตัวเลือกอ่ะนะเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยเดือนนี้เนี่ยโอเคไม่เงียบเหงานะคะมันจะมีคนเข้ามาแต่ว่าบางทีอ่ะเวลาไม่มีก็ไม่มีเลยเวลาเข้ามาก็เข้ามาพร้อมๆกันแล้วเลือกไม่ค่อยถูกที่เลือกไม่ค่อยถูกเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีใครหรอกที่แบบโอ้โหถูกอกถูกใจเต็มที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ใช่แบบนั้นคนนั้นก็ดีอย่างนั้นคนนี้ก็ดีอีกอย่างนึงแต่ทุกคนก็มีข้อเสียมีจุดที่เรามองเห็นว่าเออเขามีจุดตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะซึ่งไพ่ The World เนี่ยซึ่งเป็นไพ่จบไพ่สรุปซึ่งเราจะเอามาอ่านพ่วงกับในแต่ละไพ่แต่ละใบในแต่ละสถานะนะคะไพ่ The World เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องได้คนที่สมบูรณ์แบบนะแต่ว่าคุณจะมองหาคนที่พอดีที่สุดกับคุณแต่เขาอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นที่สุดนะคะก็ได้แต่ว่าเอาคนที่เขาพอดีกับเรานะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเฟ้นหาหน่อยเบื้องต้นมองว่าคุณก็น่าจะคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆแบบคุยเป็นเพื่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาในใจของคุณที่ทีแรกคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะคะก็ เออคบคบทุกคนแบบเป็นเพื่อนไปให้หมดนะคะจะได้ไม่ได้หว่านความหวังไปสร้างความหวังให้กับใครคุยหวานไปหมดไม่ใช่ขั้นนั้นนะดูทรงแล้วเนี่ยก็คือคบเป็นเพื่อนไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเราก็โสดอยู่นะคุยคุยกันไปเนี่ยมันอาจจะมีนะอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจใครบางคนนะคะที่คุณรู้สึกว่าเออคนนี้เนี่ยเข้าท่าเข้าตากรรมการนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันได้แต่ต้องใช้คำว่าค่อยๆนะคะคือจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเปลี่ยนจากเป็นโสดมาเป็นคนมีแฟนปุ๊บปั๊บในช่วงเดือนนี้เพราะไพ่ The World มันเป็นอะไรที่มันใช้เวลานะมันสมหวังก็จริงแต่มันใช้เวลาแล้วนี่เพิ่งเจอเจอเพิ่งได้เลือกเลยนะเพิ่ง เพิ่งผ่านการกลั่นกรองนะคะเผลอๆเนี่ยเข้ามาเยอะๆในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่วงกลางเดือนค่อนไปทางปลายเดือนด้วยซ้ำที่เราเริ่มรู้สึกว่าเออมันพิเศษพิเศษอะไรกับใครบางคนพอคุณรู้สึกพิเศษแล้วเนี่ยด้วยไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้กักเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยที่คุณคุยคุยมาเนี่ยคุณก็จะทำให้เขาเห็นชัดเจนให้หมดนะคะว่าคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคุณคุยแบบเพื่อนนะนะส่วนคนที่คุณสนใจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแสดงให้เขาเห็นแต่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าเออเราอยากจะเรียนรู้ศึกษาคุณนี่แหละนะคะดูคุณจริงใจดีอย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะทำลักษณะนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปมีแนวโน้มนะคะว่าจะพัฒนาได้ในที่สุดค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะได้ไพ่แปดดาบนะคะนี่คือไพ่ของความอึดอัดนะมันมันไปไหนไม่ได้เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะคือเพราะว่าถูกพันธนาการเอาไว้แบบนี้ปิดตาไว้แบบนี้รัดตัวเอาไว้แบบนี้นะเดินไปข้างหน้าก็เจอดาบนะคะถอยหลังไม่ได้อยู่แล้วดาบเต็มไปหมดเลยนะคะมันก็อยู่ในจุดที่คุณคุยคุยกันมาเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะถอยหลังได้ไม่สามารถที่จะเลิกรักได้มันผูกพันกันไปแล้วนะมันอาจจะคุยกันมาเนิ่นนานแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่จะเดินหน้าเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนก็เดินหน้าไม่ได้อยู่ดีมันก็เลยยักแย่ยักยันอยู่ในจุดเดิมแบบนี้ยังเป็นคนรักแบบไร้สถานะไปแบบนี้นะคะอาจจะอึดอัดเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันเรียกว่าอึดอัดเลยแหละนะกับรักในความลับนะ อย่างไรก็ตามความอึดอัดตรงนี้เนี่ยมันจะได้มีความกระจ่างมากขึ้นเมื่อมีไพ่ The World เข้ามา The World คือผู้รู้ผู้ตื่นนะคะดังนั้นเนี่ยเขา ก็จะมาส่งไม่ว่าจะเป็น บุญเก่าของคุณก็ได้นะคะที่จะมาส่งให้คุณได้รับรู้ว่าทำไมมันถึงไม่สามารถที่จะพัฒนาได้สักทีมันจะมีการคุยเคลียร์ให้หายข้องใจอันนี้ในกรณีที่คุณพร้อมพัฒนาแล้วเขายังไม่พร้อมแล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันมีติดปัญหาอะไรนะคะจะมีโอกาสที่จะได้คุยเคลียร์กันในช่วงเดือนนี้หรือถ้าสลับกันนะคะถ้าตัวคุณเองนั่นแหละมีปัญหาที่ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนหรือให้สถานะเขานะแล้วก่อนหน้านี้คุณก็มีความอมพนำไม่พูดนะคะเดือนนี้เขาอ่ะจะมีการมาถามไถ่หรือจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้คุณได้เปิดปากได้พูดได้บอกเขาทำให้เขาได้รับรู้ได้หายข้องใจได้หายคาใจว่า มันติดอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ ที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นแฟนที่ชัดเจนกันได้นะคะ แต่การหายข้องใจตรงนี้ไม่ได้แปลว่าจะแก้ไขปัญหา แล้วสุดท้ายไปจบที่ได้สถานะนะคะ เดือนนี้ยังถึงแม้ว่าไพ่จบจะเป็นไพ่ The World ก็ตามแต่ไพ่ The World ใบเดียวเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะลบล้างความอึดอัดตรงนี้ได้นะ ไพ่ใบนี้ต้องสวยด้วย เมื่อมาประกบกับไพ่ใบสุดท้ายแล้วต้องสวยด้วยเนี่ย ยกเว้นไพ่ใบสุดท้ายสวยมากจริงๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นไพ่ของการที่จะต้องไพ่ The World เนี่ยมันการผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขนะคะ แล้วก็จะต้องยอมรับความจริงบางประการ ดังนั้นเนี่ยความจริงบางประการตรงนี้เนี่ยเราได้รับรู้แล้วก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยรู้ เขาอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาก็ไม่ไม่บอกเรานะคะ แต่หรือว่าอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างของเขาที่เรารู้สึกว่าติดตรงเนี้ยถ้าเขาแก้ตรงเนี้ย มันจะอยากจะพัฒนาเลย แต่เราก็ไม่กล้าบอกเขา เดือนนี้ก็จะมีการกล้าที่จะเปิดอกเปิดใจบอกกันแล้วกันนะ ตรงนี้มันก็จะทำให้โอเค อย่างน้อยมันหายสงสัยอะว่าทำไมมันพัฒนาไม่ได้ แต่ว่าเมื่อหายสงสัยแล้วจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ไหม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คนคนละเรื่องกัน แต่เราก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นในแง่ที่เราเออไม่สงสัยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันติดขัดที่จุดไหน อย่างน้อยรู้ปัญหา ก่อนหน้านี้ไม่รู้ถึงปัญหาก็ไม่รู้จะแก้ยังไง อย่างน้อยตอนนี้รู้ปัญหาก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ปัญหากันไป ถ้าปัญหานั้นเป็นปัญหาที่แก้ได้ แต่ถ้าปัญหานั้นพอเรารับรู้แล้วอ๋อมันแก้ไม่ได้หรอก ยกตัวอย่างเช่นมันเป็นนิสัยอะไรบางอย่างของเราที่เขารู้สึกว่า หรือบางทีมันไม่ใช่นิสัยก็ได้ อาจจะเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่ที่ตัวตนของเราก็ได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คือเราอายุมากกว่าเขานะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคนทางบ้านเขาครอบครัวเขาหรือตัวเขาเองนั่นแหละ รู้ รู้สึกติดตรงเนี้ย ติดเรื่องที่อายุมากกว่าเขานะคะ แค่นั้นเอง อาจจะเป็นปัญหาแค่นั้น แต่มันเป็นปัญหาที่ ที่เราก็แก้ไม่ได้ เขาก็แก้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดมาแล้ว <laughs> อายุมันแก้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มี มีนะคะ มีคนมาดูดวง เอ๊ะ เอ๊ะ เราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทำไมเขาไม่พัฒนาสักที อ๋อ เราอายุมากกว่าเขา เก้า ปี เขา เขาตะกิดตะขวงใจตรงนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง มันเป็นอาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าโอเค เขาตะขิดตะขวงตรงนี้นะ เป็นปัญหานี้นั้นนะ ซึ่งเราก็จะต้องหาทางที่จะอยู่กับปัญหานั้นต่อไปให้ได้นะ เดือนนี้เนี่ย เมื่อรับรู้ปัญหาแล้วเนี่ย จะสามารถแก้ไขได้ไหม อันนี้ต้องแล้วแต่คนแล้วแต่คู่ไปนะ แต่เดือนนี้ยังไม่ได้มีการเลิกคุยกัน แล้วก็มีความโล่งใจในระดับหนึ่งด้วย ว่าอย่างน้อยเรารู้ปัญหา แล้วเดี๋ยวค่อยหาทางทิศทางนะคะ ที่จะแก้ไขมัน หรือหาทางที่จะพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหานั้นๆ เพื่อที่จะไปต่อกันให้ได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการมีความลับนะคะ ทำอะไรลับๆล่อๆนะ ดังนั้นบางทีเนี่ยด้วยการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความลับนะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าคุณมีความลับอะไร หรือว่าคุณไม่ได้รู้ว่าเขามีความลับอะไร แต่ว่ามันรู้สึกได้อะ มันมีเซนส์ว่าเขาทำอะไรลับๆล่อๆนะ มันก็ก่อเกิดความหึงหวงหวาดระแวงนะคะ แล้วเป็นไพ่ของการลับๆล่อๆซุกๆซ่อนๆ แปลว่าหวาดระแวงกัน แต่ว่าไม่ได้เปิดใจคุยกันนะ บางทีเราก็สงสัยเขา เอ๊ะ ทำไมทำงานดึก ทำไมกลับบ้านผิดเวลา แต่ก็ไม่กล้าถามตรงๆนะหรืออาจจะเป็นเราที่ถูกสงสัยก็ได้แต่ว่าโดนแอบสอดส่องแล้วก็เป็นการโดนแอบสอดส่องที่สุดท้ายแล้วก็รู้ตัวคือถ้าคุณไปส่องเขาสุดท้ายเขาก็รู้ตัวมันก็ยิ่งทำให้หงุดหงิดหงุดหงิดนะคะถ้าเขามาส่องคุณบางทีคุณก็ก็รู้ตัวก็หงุดหงิดหงุดหงิดนะแต่ว่าไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าไหร่นะที่ผ่านมามันก็เลยดูอึดอัดอึดอัดเดือนนี้นะเมื่อไพ่ The World เข้าและเป็นไพ่จบไพ่สรุปนั่นแปลว่าจะมีโอกาสค่ะที่จะได้พูดคุยนะไม่ใช่ว่าเอาแต่คอยจับผิดแล้วก็มโนเอาเองคิดเอาเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไอการได้พูดคุยตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าไอปัญหานั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ที่คือเราจะรับรู้ปัญหาแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถแก้ไขได้นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบมีกิ๊กอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งหึงหวงหวาดระแวงและในที่สุดก็ได้รู้ว่าเออเขามีกิ๊กจริงๆหรือถ้าเราเป็นฝ่ายกระทำก็ได้แต่ว่าเราก็อย่าทำนะคะอ่าถ้าสมมติว่ารู้จริงๆก็ยังไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เลิกกันหรอกอย่างน้อยเราได้รับรู้ปัญหามันก็จะดีขึ้นในจุดที่ว่าเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะค่อยแก้ๆกันต่อไปนะคะอ่ะแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไปทำอะไรลึกลับซับซ้อนมานะคะเอ่ออาจจะบางทีอาจจะเป็นเรื่องเบาๆก็ได้นะอย่างเช่นเอาเงินของครอบครัวเนี่ยไปลงทุนอะไรบางอย่างซึ่ง เราบอกแล้วว่าเราไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นแต่ก็ยังเอาไปก็เลยทำตัวแบบมีความลับเพราะว่าการลงทุนนั้นเนี่ยมันอาจจะขาดทุนอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะแต่ว่าคุณคุณก็น่าจะได้รับรู้เองเมื่อถึงเวลาว่ามันคืออะไรที่มันเป็นเรื่องที่เขาปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้หรือถ้าคุณมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ยแล้วพยายามไม่บอกเขาเนี่ยเขาต้องระมัดระวังเดือนนี้มีโอกาสที่เขาก็จะรู้จนได้นะคะรู้แล้วทำอย่างไรรู้แล้วก็ยังต้องดำเนินกันต่อไปค่ะยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกราอะไรกันไปไม่ว่าความผิดนั้นหรือสิ่งที่ปิดบังนั้นเนี่ยจะเป็นความผิดหรือว่าไม่ผิดก็ตามนะคะยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะแต่อย่างน้อยมันได้ address ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะว่ามันมีอะไรที่มันเซนส์ที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติไปเนี่ยอย่างน้อยเราได้รับรู้ว่ามันมีอะไรมันมีปัญหาอะไรแล้วค่อยว่ากันไปนะถ้ามันเป็นปัญหาเบาๆก็น่าที่จะแก้ไขได้ไม่ยากแต่ถ้ามันเป็นปัญหาหนักพัวพันอย่างเช่นมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาวุ่นวายพัวพันด้วยนะคะซึ่งบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามจะเป็นเรื่องของรักซ้อนก็ได้อ้าวมีกิ๊กเข้ามาแล้วนะคะแล้วกิ๊กคนนั้นเนี่ยโอเคเรารับรู้แล้วว่าเขามีกิ๊กเขาก็พร้อมที่จะเลิกแต่ไอ้กิ๊กคนนั้นอาจจะไม่พร้อมเลิกก็ได้นะคะก็จะตามมารังควานตามมาราวีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ต้องค่อยๆที่จะ จูงมือแล้วก็แก้ปัญหากันไปนะหรือถ้าเป็นเรื่องของการที่เอาเงินไป ลงทุนผิดพลาดนะคะแล้วก็มีเรื่องของมิจฉาชีพเข้ามาอย่างเงี้ยอะเราก็ต้องอยู่ในจุดที่พอเรารับรู้แล้วนะคะเราก็ต้องช่วยๆกันไปที่จะแบบไปแจ้งความเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมันจะได้รับรู้แล้วก็ได้ร่วมมือกันที่จะแก้ไขปัญหาแต่ว่าปัญหาจะสามารถแก้ได้คลี่คลายในช่วงเดือนนี้ไหมเนี่ยแล้วแต่คนแล้วแต่คู่ไปแต่ว่ามีแนวโน้มว่าอย่างน้อยพอรู้ปัญหาเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ